สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ใน EP ที่ 293 นะครับ มีพระสวยๆ 20 รายการมานำเสนอพร้อมกับรายการพิเศษ 1 รายการนะครับ รวมเป็น 21 องค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 เลยนะ ก่อนรับชมคลิปก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ตี 4ถึงตี 5เป็นคลิปเช้านะครับ บ่าย 2ถึงบ่าย 3เป็นคลิปบ่ายนะครับ วันละ 2 รอบนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งพิมพ์จากที่ไลฟ์แตกหักผมรับผิดชอบให้นะครับ นี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะบ้านมุงพระเครื่องนะครับ นี่ปึ้งเข้าไป ไลน์นี้เลยนะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เบอร์ไลน์และเบอร์ติดต่อโดยตรงนะ 0939652361 เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ของไม่ถึงของหายของทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ช่าง ผมรับผิดชอบให้นะ ส่วนเก๊แท้ลูกค้าดูเอานะครับ ผมมีหน้าที่คือ ไลฟ์ให้ชัดส่งให้ตรงปก ลูกค้าก็มีหน้าที่ดูให้ชอบ แล้วก็จ่ายตังค์นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 293 เลยนะ พูดเยอะนิดนึงนะวันนี้นี่ กาแฟมันดีด นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆ <coughs> จัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 1 รายการที่ 2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่ 2นะครับ รายการที่ 3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับ มีค่าปวกด้วยนะ อุ้ย ด้านหลังนี่เป็นรอยนะครับ ไม่ได้มียันไม่ได้มีอะไรนะครับ เป็นรอยคราบปลวกเขาเดินนะ นี่นะครับรายการที่ 3นะครับ รายการที่ 4มีกระเทาะด้านมุมนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ มีกระเทาะมุมนี้นะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับนี่ มีกระเทาะมุมนะครับ มีกระเทาะมุม รายการที่ 5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 5นะครับ รายการที่ 6เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่ามากนะครับ แตกรายงานนิดๆมีลักบางๆนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ นี่นะครับ รายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระเนื้อดินบ้างนะครับ เป็นพระเปิมลำพูนนะครับ พระเปิมลำพูนนะครับ รายการที่8เป็นพระขุนแผนนะครับ องค์เล็กนั้น เนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินสองหน้านะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะขุนแผนนะครับ องค์เล็กนะครับนี่ ดูนะครับ องค์จะเล็กเท่าปลายนิ้วก้อยเลยนะครับนี่ แต่เป็นสองหน้านะครับสองหน้า รายการที่8นะครับ <coughs> รายการที่9เป็นพระผงเนื้อดำนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ออกวัดกุดงงนะครับ ปี19นะครับนี่ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ อันนี้นะ รายการที่9รายการที่10มีกระท่อมุมอีกแล้วนะครับนี่ ท่อมุมนี้นะ เป็นพระปกโพนะครับผงออกน้ำมันนิดๆนะครับ ปกโพด้านหลังเป็นยันนะครับ เขียนปี13นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ หมายเลขที่10นะครับ หมายเลขที่11เป็นเหรียญนะครับ เหรียญปั๊มใบโพนะครับนี่ หลังยันนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อลีนะครับ อันนี้พ่อลีวัดอโศการามนะครับ หลวงพ่อลีวัดอโศการาม รายการที่12เป็นเหรียญนะครับ เหรียญฝาบาทนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เหรียญฝาบาทนะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นเหรียญทองแดงลมดำนะครับ ภาษาอีสานนะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับนี่ ปี17นะครับ เหรียญปี17นะครับพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ รายการที่14เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวด5เหลี่ยมนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับ หลังอาจารย์ทิมนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ ค่อนข้างสึกนิดนึงนะ เหรียญรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระเหรียญขนาดขลามตัดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ เป็นเหรียญขลามตัดนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อทองเหลืองนะ รายการที่16 เป็นพระรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ บางคลานนะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับ แต่เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่17เป็นพระลีลานะครับ เนื้อดำนะครับ หลังยันทองนะครับน่าจะเป็นสายวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นพระลีลาวัดกลางบางแก้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อผงสีขาวนะครับนี่ ด้านหลังมีแร่ลอยนะ มีรูเสียบนะครับเป็นเนื้อขาวนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงสีขาวนะครับ รายการที่18รายการที่19 <coughs> เป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับลงบอลทองนะครับ ด้านหลังเป็น เหรียญรัชกาลที่9นะครับปี05นะครับฝังไว้ด้านหลังนะ เคยมีคนสั่งผมนะครับ ต้องขอโทษทีนะครับผมจำไม่ได้ว่าใครสั่งไว้นะ เคยโทรมาแต่ผมนึกหาไลน์ไม่เจอ นี่นะครับดูในไลฟ์เลยนะครับอันนี้ผมได้มาแล้วนะ นี่นะครับรายการที่19รายการที่20เป็นพระล่วงยืนนะครับ พระล่วงยืนเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับนี่ องค์เท่าพระล่วงเนื้อชินทุกอย่างนะครับแต่เป็นเนื้อดินนะครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้เป็น พระกุ นะครับเป็นรายการพิเศษนะ เขาเรียกซุ้มอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่งนะครับกว้าง2 นิ้วนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับผมขอ300 บาทพร้อมส่งนะครับครบ21รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ